ครับคุณพึ่งนภาครับสภาพการจราจรภาพรวมที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้รถยังไม่ติดมากนะครับยังสามารถที่จะเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีอย่างเช่นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับแม้ว่าจะมีปริมาณรถมากนะครับก็ยังไม่ถือว่าติดขัดขณะที่หน่วยงานต่างๆนะครับก็เริ่มที่จะมีการตั้งศูนย์นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และสำนักงานทางหลวงที่หนึ่งพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดจุดบริการศูนย์อำนวยการความสะดวกความปลอดภัยเทศกาลปีใหม่เพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นหมุดหมายสำคัญที่คนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากทุกปี นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุถึงแนวทางเตรียมความพร้อมก่อนหน้านี้นะครับก็ได้กำหนดหลายมาตรการเช่นการตั้งด่านหรือว่าป้ายแจ้งเตือนแล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปค่อนข้างมากครับอย่างเช่นที่ดอยอินทนนท์หรือว่าหมู่บ้านแม่กำปองครับ ส่วนจุดที่กำลังมีการก่อสร้างถนนโดยเฉพาะรอบคูเมืองเชียงใหม่ก็มีการนำสายไฟลงดินในช่วงนี้นะครับแล้วก็เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีรถติด ในช่วงนี้ก็งดให้มีการก่อสร้างไปก่อนนะครับพร้อมกับเปิดเส้นทางในช่วงนี้ให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ
อันตรายเนี้ยหรือในช่วงเทศกาลนี้เราขอความร่วมมือแล้ว ว่าขอให้คืนพื้นที่นะครับโดยทางกรมทางหลวงนี่แหละแล้วก็ส่วนราชการที่เขารับผิดชอบเรามีทางรัฐบาลก็สั่งมาแล้ว หนึ่งในมาตรการสำคัญก็คือว่าให้หยุดงานนะในช่วงนี้อะไรที่คืนพื้นที่ได้ให้คืนหรือให้เร่งการทำก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ก็ก็แทบจะไม่น่ามีแล้ว นะฮะก็คือว่าจะทำให้โดยเฉพาะเรื่องการขนส่ง รถขนส่งใหญ่ๆเนี่ย เราก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการถ้าหยุดให้บริการได้ก็จะก็จะทำให้ความแออัดมันลดลงนะฮะอันนี้เราก็มีการศึกษาแล้วก็ขอความร่วมมือไปแล้วครับ
ขณะเดียวกันวันนี้กรมการขนส่งทางบกแล้วก็ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ออกตรวจเยี่ยมพนักงานแล้วก็ประชาชนที่เดินทางในช่วงนี้ครับพร้อมกับสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะเดินทางในช่วงปีใหม่ครับ
จะตั้ง checking point นะครับซึ่งเป็นจุดตรวจสอบความพร้อมของคนแล้วก็รถนะครับซึ่งรถทุกคันนะครับรถทุกคันคนขับรถทุกคนจะต้องมีการตรวจสอบสภาพก่อนนะครับคนขับรถต้องมีความพร้อมนะครับไม่งัวเงียนะครับไม่ง่วงนอนนอนหลับพักผ่อนเพียงพอนะครับมีชั่วโมงการขับรถที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องไม่เป็นไข้ด้วยนะครับรอบนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนช่วงนี้เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะเชียงใหม่เป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับนะเราก็จะเช็ค สภาพร่างกายของเราให้มีความพร้อมนะครับในส่วนของตัวรถเองเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเป็นช่างตรวจสภาพรถนะครับคอยตรวจสอบรถทุกคันนะครับก่อนออกเดินทางนะครับ
ส่วนที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่กล่าวถึงภาพรวมการเดินทางในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับมีจำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ สองหมื่นเจ็ดพัน คนเฉลี่ยวันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เที่ยวบินหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีที่แล้วนะครับและคาดว่าจะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้วันละกว่า สามพัน คนทางนี้ขอให้ผู้โดยสารที่จะใช้เดินทางนะครับ เพื่อเวลาในการเดินทางอย่างน้อยสองชั่วโมงครับ ขณะที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะจุดที่มีการจัดงานเทศกาลปีใหม่นะครับอย่างเช่นที่ประตูท่าแพครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็จะมีการประดับประดาแสงไฟอย่างงดงามนะครับทำให้จุดนี้ตอนกลางคืนนะครับที่เชียงใหม่ค่อนข้างที่จะคึกคักแล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มที่จะออกมาถ่ายภาพแล้วครับคุณพึ่งนภาครับ